ก่อนอื่นเราเอาเส้นหมี่นะคะ ซื้อมาหนึ่งแพ็คขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบกรัม เอ้ย หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะคะ แช่ไปประมาณห้านาทีนะคะ แช่เส้นนุ่มเนาะ หมี่ได้เวลาแล้วนะคะ เราจะเอา มาทิ้งให้สะเด็ดน้ำนะคะ อ่ะ ตั้งทิ้งไว้เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดต่อกันเลยนะจ๊ะ นะคะ เรามาหั่นเต้าหู้ เต้าหู้ก้อนๆแบบนี้เนาะ หั่นให้มันเป็นแบบว่าชิ้นเล็กๆหน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันนะคะ ทอดให้เหลือง อันนี้เต้าหู้ขนาดหนึ่งก้อนหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เรามาทอดเต้าหู้กันก่อนนะคะ ทอดให้เต้าหู้เหลืองเนาะ ใส่น้ำมันก็เยอะพอสมควรนิดนึงเนาะ พอน้ำมันร้อนเราก็จะใส่เต้าหู้ลงไปเลยค่ะ เต้าหู้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งก้อนนี้เนาะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันร้อนนิดนึง เราก็ทอดให้เขาพอเหลืองๆเนาะ ทอดให้เขาพอเหลืองนะจ๊ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ใส่เต้าหู้ไปเลยเนาะ เต้าหู้พอเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ พักไว้เนาะ เดี๋ยวเรามาเจียวไข่ต่อเลยนะคะ เจียวไข่เพื่อไว้โรยหน้าผัดหมี่สีชมพูของเรานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจียวไข่รอไว้เนาะ วันนี้ใช้ไข่สี่ฟองนะคะ เราจะเติมน้ำปลาเป็นนิดนึงปรุงรสให้เขาหน่อยนึงเนาะ อ่ะ ดีค่ะ เจียวไข่ปกติเลย นะคะ เจียวไข่ปกติแล้วแบบว่าไปทำให้เขาบางๆ แล้วเราจะเอามาหั่น เราจะใช้กระทะที่ที่เรา ทอดเต้าหู้ตะกี้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เราก็จะเจียวไข่ให้กับเป็นแผ่นบางๆแบบนี้เนาะ ค่อยๆเกลี่ยเข้าไปอะค่ะ ทอดสักสองรอบก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆม้วนเข้าไปเลยนะคะ เราจะได้เอาไปหั่นทีเดียวเลยเนาะ นะคะ เราก็จะมาหั่นครึ่งเลย แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย หั่นฝอยเลยจ้า กำลังร้อนๆเลยเนาะ แต่วันนี้ผัดหมี่สีชมพูหรือบางคนก็เรียกว่าผัดหมี่กะทิ ตอนแรกกุ้งก็งงว่าเฮ้ยทำไมเขาเรียกว่าผัดหมี่กะทิ ที่แท้คือเขาใส่กะทิไปด้วยนะคะ แต่ว่า เราก็จะเรียกว่าหมี่ชมพู เพราะว่ามันจะเป็นสีชมพูที่เราชอบกินตอนเด็กๆเนาะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะใช้หมี่เส้นหมี่ไวๆที่เป็นแห้งๆนะ เราไปจะเอาไปแช่น้ำประมาณห้านาทีก่อนแล้วเราก็เอามาทำให้เขาสะเด็ดน้ำแบบนี้นะ เครื่องปรุงเครื่อง นะคะ ว่าทำไปทีละส่วนบอกไปทีละส่วนจะได้ก็อ่าไม่งงกันเนาะอืม นะคะเครื่องปรุงมาทั้งหลายแหละเดี๋ยวกุ้งพอเราตั้งกระทะเสร็จปุ๊บนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ใส่น้ำมันพืชไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะอันนี้กุ้งกะเอานะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมเอาไปโขลกโขลกแบบนี้นะคะ กระเทียมก็สองช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะอ่ะ ใส่เข้าไปอันนี้เราจะเจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ เราจะเจียวกระเทียมให้หอมก่อนใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะตรงนี้นะ พอเจียวกระเทียมหอมเสร็จอ่ะเสร็จแล้วให้มันเหลืองให้มันเหลืองหอมเสร็จปุ๊บเนาะ เราก็จะ ปรุงรสนะคะเราก็จะมาปรุงรสกันเลยนะคะก็ช่วยกดติดตามเพจคุณกุ้งสอนทำขนมและนวดหน้าเรียวให้ด้วยนะ ถ้าใครชอบศาสตร์นวดหน้าไปเรียนได้เลยนะคะกุ้งปักหมุดไว้ให้แล้วบนเพจนี้เรียนฟรีนะจ๊ะมี part หนึ่งถึง part แปดเนาะ สอนละเอียดทุกขั้นตอนโอ้โหอยู่ตรงนี้นะหอมมากเลยอะ อ่ะทีนี้พอเขาเริ่มเหลืองๆแล้วใช่ป่ะ พอ เราเจียวกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราจะมาปรุงรสกันเลยนะคะด้วยเริ่มเหลืองแล้วใช่ป่ะ เราจะปรุงรสกันด้วยอันนี้เลยนะคะน้ำปลา น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะใส่เข้าไปนะคะ น้ำมะขามเปียกหนึ่งร้อยกรัมใส่เข้าไปค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ต้องหรี่ไฟเบาก่อนนะตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่ทันนะ น้ำมะขามเปียกใส่ไปแล้วนะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บห้าสิบกรัม ห้าสิบกรัมเนาะ แล้วก็ซอสซอสอันนี้ค่ะซอสแดงๆที่ทำให้เป็นหมี่สีชมพูเนาะคือเขาเรียกว่าซอสเย็นตาโฟอ่ะร้อยห้าสิบกรัมใส่เข้าไปค่ะ ใส่ทุกสิ่งอย่างเข้าไปเลยนะคะ แล้วกะทินะคะกะทิอีกห้าสิบกรัมนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ อันนี้กะทิอีกห้าสิบกรัมเนาะทีนี้เราจะเร่งไฟเลยนะคะ เราจะเร่งไฟให้เขาเดือดคนจนกระทั่งน้ำตาลปี๊บละลายทุกอย่างเข้ากันดีนะ พอทุกอย่างเข้ากันดีเสร็จปุ๊บ เราจะเอาหมี่เข้าไปผัดนะคะ เราจะเอาหมี่เข้าไปผัดแล้วก็ปรุงรสด้วยเออเพิ่มด้วย เต้าหู้ แล้วก็ถั่วงอกและกุยช่ายนะคะ ตรงนี้ใช้ไฟแรงได้เลยนะเพราะว่าเราต้องเราต้องการให้เขาเดือดอยู่ตรงนี้หอมมากอ่ะ เราต้องการให้เขาเดือดแล้วก็ น้ำปรุงของเรามันจะได้ซึมเข้าไปทุกทุกอนูของเส้นหมี่เนาะ ค่ะ อันนี้พอเขาเดือดแล้วนะเราจะใส่เส้นหมี่นะคะหนึ่งห่อสิบห้าบาทหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมเข้าไปเลยนะคะใส่เข้าไปเลย อือ ทีนี้เราก็จะต้องช่วยกันผัดนะคะ เราช่วยกันผัดจนกระทั่งน้ำเขาแห้ง พอน้ำเขาแห้งไม่ต้องแห้งมากนะแห้งพอหมาดๆอ่ะ แล้วเราก็จะมา ใส่ถั่วงอกนะคะถั่วงอกเนี่ยหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็กุยช่ายห้าสิบกรัมแล้วก็เต้าหู้นะคะเต้าหู้หนึ่งก้อนเต้าหู้ที่เราเอาไปทอดแล้วเนาะ อ่ะอันนี้ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะท่านผู้ชม เราก็จะผัดให้เขาเกือบแห้งเห็นชัดเจนไหมคะ ยายกุ้งว่าเฮ้ยมันก็ทำง่ายนะไม่ยากเนาะเพียงแต่ว่าเราไม่เคยทำไงเราซื้อเขากินตลอดทีนี้เขาเริ่มแห้งหมาดๆแล้วนะคะเดี๋ยวกุ้งจะใส่อันนี้ไปเลยนะเต้าหู้ที่เราทอดไว้หนึ่งก้อน ใส่เข้าไปเลยค่ะ กุยช่ายกุยช่ายห้าสิบกรัมใส่เข้าไปเลยค่ะ ถั่วงอกถั่วงอกหนึ่งร้อยกรัมใส่เข้าไปค่ะ ทีนี้เราก็ผัดต่ออีกนิดนึงนะคะ ผัดให้เขาเข้ากันอีกนิดนึง แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่ารสชาติโอเคป่ะ เป็นไงเสียงเสียงน่ากินไหม เสียงแบบใช้ได้เลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวกุ้งจะปิดเตาแล้วนะคะเนี่ยหมี่เขาแห้งแล้วเนาะน้ำเขาแห้งแล้วเนาะแล้วก็ผักสุกพอสุกพอประมาณแล้วกุ้งปิดเตาเลยนะคะอ่ะ <laughs> ขอตักใส่จานนะจ๊ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวนะเอาผักนิดนึง เต้าหู้หน่อย นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ น้ำลายไหลไหมกำลังเที่ยง โรยตอนนี้เลย อ่ะ โอ้ยน่ากินเนาะ น่ากินอ่ะ โอ้โอเค ได้ประมาณนี้ไข่เต็มๆเน้นๆ เนาะ เดี๋ยวกุ้งจะลองชิมให้ดูว่ารสชาติเขาโอเคไหม จะต้องปรับอะไรไหมเนาะ ขออภัยนะถ้ามายั่วตอนเที่ยง ซึ่งทำง่ายนะแต่เมื่อวานทำง่ายกว่าวันนี้คือเขามีเครื่องเคียงเขามีท็อปปิ้งเยอะกว่าเมื่อวานไงมันก็เลยแต่ว่าสีสันมันก็ดูน่ากินกว่าเมื่อวานเนาะ เมื่อวานคือแบบว่าง่ายๆเร็วๆก็กินได้อร่อยด้วย อืม รสชาติพอดีนะคะท่านผู้ชมแต่ว่ามันเหมือนได้กลิ่นซอสสีแดงๆอะเยอะเกินไปอะ ซอสที่เราไปซื้อมา เดี๋ยวนะมันจะออกหวานเค็ม เปรี้ยวพอดีแล้วอีกคำ ชอบปรุงรสนะคะใส่พริกป่นเข้าไปอีกนิดนึง มันก็จะลำหรือว่าใครชอบเปรี้ยวมากกว่านี้ คุณก็ได้นะคุณจะบีบมะนาวก็ได้คือแบบว่า ก็ทำง่ายๆแต่อร่อยนะคะเนี่ยผัดหมี่เขาเรียกว่าหมี่กะทิหรือหมี่ชมพูนะคะทำตามสูตรนี้ได้เลยเส้นก็จะแบบ ไม่ไม่เละแล้วก็เส้นไม่แข็งจนเกินไปเส้นพอดีรสชาติพอดีหรือคุณถ้าแบบไปปรุงรสตามใจชอบอีกนิดนึงนะคะก็ ก็ได้ แต่กุ้งต้องไปปรุงพริกป่นอีกนิดนึงอะ เปรี้ยวเค็มพอดี ลองทำกันดูนะคะเดี๋ยวกุ้งจะไปเขียนสูตรให้นะว่ามีอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่บ้างเมื่อกี้นะคะกุ้งจะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ อ่าใครที่เจ้าของสินค้าเจ้าของแบรนด์เจ้าของโรงงานนะคะที่ต้องการส่งออกต้องการแบบนำสินค้าส่งออกไปต่างประเทศแต่ไม่รู้วิธี อ่ากุ้งมีแพลตฟอร์ม Amazing มาแนะนำนะคะเป็นเป็นแพลต <laughs> เป็นแพลตฟอร์มของคนไทยที่รวบรวมสินค้าของคนไทยส่งออกไป สี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะคะโดยการฟรีค่าขนส่งนะคะฟรีค่าอย. อ่าคุณไม่ต้องเดินเอกสารเรื่องชิปปิ้งใดๆทั้งสิ้นนะคะหรือว่าเจ้าของโรงงานที่ต้องการย้ายฐานการผลิตไปที่ไนจีเรียสามารถทำได้นะคะเพราะว่า Amazing มีที่ดิน หนึ่งแสนแปดหมื่น ไร่ที่จะไปตั้งนิคมอุตสาหกรรมโอชุนที่นู่นเนาะ อ่าแต่ว่ารายละเอียดต้องไปคุยกับบริษัทนะว่าจะต้องอะไรยังไงบ้างแต่ว่า และขั้นขั้นแบบพื้นๆเลยอ่ะคนที่มีสินค้าแต่อยากส่งออกอ่ะคือสมมุติว่าถ้าคุณมีสินค้าคุณมีอย.มีมาตรฐานอยู่แล้วนะคะเขาจะไปขออย.ที่ไนจีเรียให้คุณโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะคะเพราะว่าเหมือนอย.ที่ไนจีเรียเขาเชื่ออย.ประเทศไทยใช่ป่ะแล้วทีนี้เขาก็ จะอนุมัติอย.ให้คุณเลยโดยที่คุณไม่ต้องสักบาทนะคะใครที่เป็น โอท็อป นะคะเจ้าของสินค้าตอนนี้ประเทศไทยมันขายอืดใช่ป่ะคนกำลังซื้อเท่าเดิมหรือลดลงนะคะถ้าถ้าคุณอยากแบบบุกตลาดไนจีเรียเป็นตลาดที่ใหญ่มากเป็นตลาดที่ใหม่มากและเขาชอบสินค้าของคนไทยมากนะคะแนะนำเลยนะคะเอาสินค้ามาขายผ่านแพลตฟอร์ม Amazee ซึ่งเป็นของคนไทยนะคะ ซึ่ง จะช่วยช่วยเหลือผู้ประกอบการไทยอ่ะที่อยากส่งออกให้มันเป็นเรื่องง่ายๆนะคะทำทุกสิ่งอย่างให้เป็นเรื่องง่ายๆเหมือนค้าขายเอาคนไทยอ่ะคนแบบคุณไม่ต้องไปปวดหัวไปติดต่อแบบนู่นนี่นั่นเยอะแยะปวดหัวเนาะ และทีนี้ อ่าถ้าอยากรู้รายละเอียดลึกๆสอบถามก็ได้นะคะว่าต้องทำยังไงแล้วทีเนี้ยของกุ้งอ่ะ อ่าสมมุติว่าคนที่สมมุติคนที่ไม่มีสินค้าก็ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าตอนแรกอ่ะกุ้งก็ไม่มีสินค้ากุ้งก็เข้ามาแบบพอเห็นปุ๊บ เรามีมีบริษัทแบบนี้ด้วยว่าช่วยเหลือคนไทยเอาสินค้าของไทยส่งนอกค่าขนส่งก็ฟรีอะไรก็ฟรีอ่ะกุ้งขอยกตัวอย่างนะเวลากุ้งส่งสินค้ากุ้งส่งนัชชากุ้งส่งสบู่ไปเมืองนอกอ่ะไปเดนมาร์กไปอังกฤษเนี่ยนัชชายี่สิบขวดนะคะแล้วก็ครีมยี่สิบขวดค่าส่งนะคะค่าส่ง สามพันสองร้อย ค่าส่ง สามพันสองร้อย มันไม่ใช่ถูกๆเลยนะคะท่านผู้ชมแต่ถ้าคุณมาขายผ่าน Amazing นะ Amazing Amazing จัดการให้คุณฟรีๆโดยที่คุณไม่ต้องปวดหัวอะไรเลยเหมือนค้าขายกับคนไทยเนาะแล้วทีนี้ คนที่อยากมีอยากมีรายได้ไม่มีสินค้าก็เข้ามาได้นะคะมาจอยกันได้หมายความว่าเป็นผู้แนะนำบอกต่อตอนแรกกุ้งก็เป็นผู้แนะนำบอกต่อเหมือนกันซึ่งไม่มีไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองแต่พอเรียนเรียนไปแล้วก็แบบเฮ้ยฉันก็อยากส่งออกนะเว้ยฉันก็อยากมีสินค้าเป็นของตัวเองนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ผลิตแบรนด์สบู่ใยบวบว่านหางจระเข้เข้มข้นอยากส่งออกกับเขาเหมือนกันค่ะเพราะว่าอย่างน้อยคือขายในไทยด้วยขายไนจีเรียด้วยมันจะดีมันจะดีกว่าไหมเนาะ เดี๋ยวให้ดู นี่เป็นสบู่ใยบวบว่านหางจระเข้เข้มข้นที่มีใยบวบอยู่ในนี้นะคะสครับผิวได้ด้วย เนี่ยสครับผิวได้ด้วยและกุ้งจะเอาไปขายในแพลตฟอร์ม Amazing ซึ่งเหมือนเหมือนแพลตฟอร์มที่เป็น Lazada อ่า Amazon Alibaba ประมาณอย่างนั้นเนาะแต่เป็นแพลตฟอร์มของคนไทยที่ เดือนเมษายนนี้นะคะเราจะมีแอป Amazing เป็นของตัวเองแล้วซึ่งคุณจะสามารถช้อปปิ้งในโทรศัพท์ได้เลยแต่ตอนนี้เราต้องไปช้อปปิ้งในเว็บ อ่า amazy world dot com นะคะลองไปลองไปดูได้เลยว่าสินค้ามีอะไรบ้างมีสิบหมวดหมู่นะคะอันเนี้ย กุ้งภูมิใจนำเสนอที่กุ้งก็อยากให้คนไทยได้ใช้ของดีๆ ให้คนไนจีเรียได้ใช้ของดีๆนะคะ แต่ราคาย่อมเยานะคะ อันนี้กุ้งขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะรับตัวแทนด้วยทั้งสต็อกและไม่สต็อกนะคะ ถ้าถ้าไม่สต็อกคุณเอาไปโพสต์ขายกุ้งตัดให้กำไรก้อนละ สามสิบ บาทเนาะแต่ถ้าคุณอยากสต็อกเริ่มต้นที่ สิบ ก้อน หนึ่งพัน บาทนะคะ คุณเอาไปขายก้อนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณก็ได้กำไร ห้าร้อย แล้วเนาะ ก็แบ่งแบ่งกำไรกันไปค่ะกำไรไม่เยอะแต่ว่ากุ้งก็อยากเฮ้ยเผื่อแบบฉันมีรถใหญ่สั่งจากไนจีเรียอะไรเงี้ยก็เป็นความฝันของตัวเล็กๆคนหนึ่งเนาะและทีนี้ ก็ รับตัวแทนด้วยนะคะ อยากส่งออกด้วย หรือใครเจ้าของโรงงานเจ้าของสินค้าเจ้าของโอท็อปอะไรทุกสิ่งอย่างนะคะ สินค้าทุกอย่างขายดีที่ไนจีเรีย เพราะว่า เป็นสินค้าปัจจัยสี่เครื่องสำอางอาหารเสริม วิกผมนะคะ วิกผมต้องการมาก และคนไนจีเรียกินรสเผ็ด โรงงานที่แบบผลิตเครื่องแกง ผลิตเครื่องปรุงอะไรต่างๆน่ะน้ำจิ้มอะไรเงี้ย ถ้าอยากเอามาขายเนาะก็ติดต่อกันได้ว่ารายละเอียดมันมีอะไรบ้างนะเนี่ยเข้ามามามาสั้นๆ แล้วเดี๋ยวกุ้งจะไปเขียนสูตรให้นะคะ ผัดหมี่สีชมพูนะคะ ผัดหมี่สีชมพูขอบ ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครชอบช่วยกดติดตามนิดนึงนะคะ ตอนนี้มีคนติดตามแล้ว ห้าพัน คนถ้วนๆเลยนะคะ เราจะได้ผลิตผลงานดีๆกันออกมาอีกเนาะ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกแชร์เลยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดี